สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม ซึ่งคลิปนี้ก็ยังอยู่ใน map Royale High นะคะ เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อดีกว่าค่ะ ดูเหมือนว่า quest นี้นะคะ เขาจะให้เราตามหาอะไรสักอย่าง ซึ่งน่าจะเป็นจานสีแล้วก็พู่กันระบายสีนะคะ แน่นอนว่า quest นี้ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราจะไปตามหาที่ไหนนี่สิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนพาไปก็แล้วกันค่ะทุกคน เอาล่ะ เราตอบตกลงรับ quest นี้แล้วนะคะ หลังจากที่เราทำ quest เรียบร้อยแล้ว เขาจะให้เรากลับมารับของขวัญเหมือนเดิมค่ะ เอ๊ะแล้วจานสี จานสีน้ำเงินเหรอ นี่ไง จะอยู่บริเวณด้านหน้าของเวทีนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บก่อน เอ้า <laughs> รับลูกโป่งมาตอนไหน ลอยละลิ้วเลย โอเค เราได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะต้องไปตามหาจานสีชมพูต่อค่ะ ซึ่งจานสีชมพูแล้วก็พู่กันระบายสีชมพูเนี่ยนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าที่เป็นทางม้าลายนะคะ ที่มีแสงสีเขียวๆ อยู่บนทางม้าลายเนี่ยค่ะ นี่เลยได้แล้ว เอ่อ จุดจุดสำคัญที่มองเห็นก็คืออยู่บริเวณตรงท่อระบายน้ำนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรารับคำใบ้ต่อ แน่นอนว่าเราจะต้องลงไปในท่อระบายน้ำอันนี้นะคะ เพราะว่าจานสีต่อไปเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนี้ นี่จ้าทุกคนพี่ฝนเจอแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เห็นช่องช่องว่างๆนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนกับช่องระบายอากาศนะคะ ให้ปีนขึ้นไปด้านบนเลยจ้า เราจะเจอจานสีจานต่อไป เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่านะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวขอพี่ฝนเก็บก่อนนิดนึง ปึ๊บ อ่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปบริเวณที่เขาเรียกว่าอะไรนะ Town City ในแมปนี้นะคะ เพราะว่าน่าจะอยู่บริเวณตรงสวนสาธารณะที่มี snowman นะคะ ไปจ้า quest นี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ นี่ไงเราเจอแล้ว จานสีแล้วก็ที่ระบายสี ตอนนี้เราได้ครบทั้งสี่อันแล้วนะคะ อันสุดท้ายจะอยู่บริเวณหน้าร้านช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะบินวนไปดูเนาะ นี่ไง ไม่ไกลเลยค่ะ อยู่ข้างหน้านั้นเลย เอาล่ะในที่สุดเราก็หาเจอจนได้แล้วนะคะ เย้ เดี๋ยวจะพาทั้งหมดนี้นะคะ ไปบริเวณที่เรารับ quest แล้ววันนี้เราจะได้ของขวัญเป็นอะไร ไปลุ้นกันดีกว่าค่ะ โอเค เราบินมาถึงแล้วนะคะ นี่ฉันได้สิ่งที่เธอต้องการครบทั้งหมดแล้วล่ะ โอ้โห โอ้ my god เก่งมากๆเลย งานนี้มันไม่ยากเลยใช่ไหม เอาล่ะ ในเมื่อเธอหามาให้ฉันจนครบ ว้าว เราได้เหมือนกับเป็นกำไลข้อมือนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวลองใส่ดูนิดนึงดีกว่า ดูซิว่าจะน่ารักขนาดไหน น่าจะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะคะ นี่ไง เจอแล้ว เอาเป็นว่าใส่สีขาวไปก่อนก็แล้วกันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับ quest แบบนี้นะคะ อย่าลืมไปทำตามกันนะ คลิปนี้พี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ จุ๊บๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จะทำ quest อะไรต่อนั้น อย่าลืมมารับชมกันนะ บ๊ายบายจ้า